จะทำ
ครับผม
ใส่เขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาโอ้สมแบบสมเขาลาเขาลือแบบว่าโอ้แก๊งเนี่ย
มันมาอยู่โรงแรมสองมาไปครบสองคนอยู่โรงแรม
มาไม่ครบสองคน
ไปไหนคะ
ห้าโอเค
ไม่ไหวสองคน
ไม่ไหวอ๋อ
เพราะว่า
เห็นอยู่กรุงเทพก็เจอเนาะ
เป็น FC การชัยตอนแรก
เออ
หนูมาจากอุบลตอนเนี้ย
เพิ่งมาจากอุบลครับวันนี้ มาจากงาน
FC เหรอ
ครับผม
FC ยานชัยเหรอ
ครับผม
ผมเป็น FC หลงหญิง
แล้วก็
เหมือนกันครับ
เป็น YouTube ตอนแรกเป็น FC การชัยอยู่ค่ะ
เมื่อคืนอยู่ของเกียร์ผมไม่ได้ไปเมื่อคืนผมไป
โอ้สนุกครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนุกมาก สนุกมากครับเมื่อคืนนี้สนุกมาก
เมื่อคืนไปบ้านไผ่ฮะ
อ่ะแล้วตอนนี้หนูจะถามว่าพวกพี่ๆมาจากไหนกันคะเนี่ย
กทม
โอ้หลายจังหวัด
หลายจังหวัดรวมกันครับ
ชลบุรี
แล้วก็
จันทบุรีตราด
คนเดียวพอคนเดียวพอ
เอาเลยครับ
กทมชลบุรีระยองจันทร์ตราด
โอ้
ตรัง
ตรังตรัง
ภาคตะวันออกภาคกลาง
ถึงภาคใต้เลยครับ
ภาคใต้เลยเหรอคะ
ครับผม
ถูกต้อง
ทีมเจ็ดประจันบานครับ
หนูก็เพิ่งแบบเคยเห็นครบ
ครบทีม
แต่แล้วเนี่ย
แต่วันนี้ขาดสองเลย
ขาดมาไม่ไหว
มาไม่ไหว เหนื่อย เหนื่อยแล้วครับไม่ว่าง
ถ้าเมื่อคืนไปที่ว่า
ไปหมดไปหมดทุกที่
โขงเจียมนะสนุกเลยค่ะ
ไป
เมื่อคืนไปบ้านไผ่ครับ
อ๋อ เมื่อคืนไปบ้านไผ่
ครับผม
แล้วเดินทางมาจากไหนคะ เดินมาจากทางมาจาก
ก็มาจากกทมกัน
กทมเลย
6 คืนคืนนี้นะ
โอ้
โอ้
แล้วคืนที่7ไปไหมคะ
พรุ่งนี้จะกลับจังหวัดชัยนาทครับ
พรุ่งนี้มีภารกิจ
อ๋อ ไม่ครบเจ็ดเลย
ญาติกัน
ป่วย
หาญาติชัยนาท
ฟื้นอยู่สองคน
นอนพักฟื้นสองคน
กลับชัยนาท
เมื่อกี้เห็นหลานสาว
พูดทีละคนไม่รู้จะฟังใครพูดทีละคน
อะไร
อยากพูดทุกคนน่ะ
อยากพากพูดทุกคน นี่คือพี่ๆเจ็ดประจันบานนะครับผม แต่วันนี้มาไม่ครบครับ
คือเป็น FC ที่รักที่สุดคือใครคะคือใครคะ
ใครครับ
ถ้าจะสัมภาษณ์ละเอียดต้องคนโน้น
อุ๋งอิง
ถามว่าใครรักที่สุดใคร
นี่สัมภาษณ์คนนี้เลยละเอียดที่สุด
เอออย่างนั้นน่ะไอ้คนที่ใส่ชุด
หัวทีมหัวทีม
หัวทีมอ๋อ
ตามมานี่คือตามสาวน้อย ตามใครบ้างคะ
ตามอุ๋งอิง
ตามอุ๋งอิงอย่างเดียวอ๋อชัดเจน ไม่เท่าไหร่
<laughs>
อุ๋งอิงอย่างเดียว
แสดงว่าให้อีหลาเป็นบ่ค่ะให้อีหลาเป็นบ่ค่ะรัก
รักรักอีหลา
ไม่ใช่รักอ่ะไม่ใช่รักอ่ะชอบ
ชอบทั้งรักทั้งชอบเลยเนาะเอ็นดู
ใจประวัติเขาอะสนใจประวัติเขาความยากจนอยู่นะ
อ๋อค่ะ
ชอบไม่รักชอบรักกับชอบไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็นี่
ถ้ารักรักง่ายมันได้เร็วไง
โอ้คืนที่6เลยเหรอคะที่มาเนี่ยโอ้
ใช่
คืนที่6แล้วพาครอบครัวมาด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
พากันมาเงี้ยครับ
อ๋
โอ
มา
้
อ
ได้ยินปีหน้าของไอของการชัยไปไหมครับ
ปีหน้าการชัย
ปีหน้า
การใช้ปีหน้าเหรอ
วันที่
ครับ
ค่ะ
โอ้ยังอีกไกลยังไม่ตอบไม่ถูก
ผม ยังอีกไกล
ไปค่ะสนุกมาก
มีนาเนอะมีนาใช่ไหม
มีนามีนา
มีนา
มีนาปีหน้าที่
มีนา
ครับผม
ค่ะ
ของเจมนะ
ครับหน้า
ค่ะ
ไม่แน่ครับไม่แน่
บ้านเลย หน้าบ้านการชัยเลย
หน้าบ้านของการชัยเลยค่ะ
เพราะเมื่อกี้ก็เจอเขา
ค่ะ
เอออยู่หน้าบ้านเลย
เขากอดใหญ่เลย
ก็กอดใครอ่ะ
คุ้นกันหมดอ่ะ
เมื่อคืนการชัยไม่
นะครับ
คุ้นเคยกันหมด
ได้นอนค่ะก็เลย
อ๋อครับผม
เขาบอกเขาเมาเต็มที่
เมาเต็มที่
ไม่ค่ะเป็นดูเพราะว่าเป็น
เขา ยังไง
<laughs> ไม่ได้เมาหรอกแต่
เขาเป็นพ่องาน
เขาเริ่ม
ดูแลทั้งคืนเลย
เขามีตังค์แล้วไง
ดูแล
การใจก็มีตังค์แล้วเริ่มมีตังค์
ค่ะ
เออเริ่มมีตังค์แล้ว โอ้ฝากถึงการชัยการชัยมีตังค์แล้วครับ
ใช่
เรื่องการชัยมีตังค์แล้วการชัยก็บอกว่าสาธุ
ตอนนี้ <laughs> สาธุ
ครับผม พวกลุงก็มาเที่ยวกันแบบ
<laughs>
ผมบอกการใจ
นี้ครับ
ค่ะ
ว่า
อ๋อ
นายเอาอุ้งอิงพูดด้วยดิจะไป
อ๋อไปค่ะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ปีหน้านี่
มีหน้าปีหน้าวงใหญ่
วงใหญ่ไปเลยค่ะ
อุ้งอิงไป
ไปครับ
องค์หญิงไปค่ะ
ไป
อ๋อคือ
พวกลุงจะอยู่ถึงปีหน้าเปล่ายังไม่รู้
ว้า
โอ้
เลย
เฮ้ยอยู่
อยู่ค่ะมีแต่วัยหนุ่มหนุ่มๆทั้งนั้นเลยเนี่ยไปพร้อมกัน
เต็งอยู่เต็ง เออโห
แต่พวกผมจะอยู่กันถึงหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ย ถึงค่ะถึง
เต็งครับ
เออ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ตรงไหนถามได้ตรงถามได้ตรงไหนถามได้
ค่ะจะถามเรื่ององค์หญิง
เออ รายละเอียดคนนี้เลย
<laughs> พ่อประทับใจองค์หญิงเรื่องอะไรบ้างคะ
คือหนึ่ง ประทับใจเรื่องประวัติของเขา
ค่ะ
ว่าเด็กยากจนคนหนึ่ง
ค่ะ
ทำไมมาพลิกเป็นอย่างนี้ได้ สองแล้วชอบเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เขาไม่ถือตัว
เสมอต้นเสมอปลาย
ก็ไม่เป็นไรก็นั่ง
เขาไม่ถือตัว
แต่ว่า
ถึงดังแล้วก็ไม่ถือตัว
ค่ะ
ยังเหมือนเดิมอยู่
ค่ะ
ทุกวันนี้อุ้งอิงเปลี่ยนนิดหน่อยเปลี่ยนได้ไหม
ความสวยขึ้นเหรอ <laughs> โต
เสียงเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะเขา แตกเสียง
ค่ะ
เสียงแตก
สาวแล้วไง
ค่ะสาวแล้วจาก
สาว
เสียงเปลี่ยนนิดหน่อยแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ได้เปลี่ยน
เริ่มโตขึ้นก็
เริ่มโตเนาะก็เลยเริ่มเสียงแตก
น้องน้อง ร้องเพลงพี่อุ๋งอิงได้ไหมลูก
ติดตามมาตั้งเป็นสาว
นี่กำลัง ส่งให้เรียนหมอลำอยู่เนี่ย
โอ้โห
ตั้งแต่เด็กแล้วเนาะตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
อายุ 12
ต้องฟังเยอะๆลูก
เขาชอบหมอลำ
วันนั้นถึงรู้
ต้องฟังเยอะ
เขาเริ่มเรียนแล้วเริ่มเรียนแล้ว
อืม
มีเบียร์ไหมครับโยน
ฟังเสียงยังรู้
ฟังเสียงยังรู้เลย <laughs> เสียงเพี้ยนไม่เพี้ยนรู้เลยใช่ไหมเ
ๆเออ <laughs>
ใช่
สียงแสดงว่าเอาเสียงแบบนี้ไม่สบายเสียงแบบนี้ก็
นี่ได้เจอตัวจริงแล้วบอกดูคลิปแต่การใช้ว่าโอ้ยเจ็ดประจันบานเจ็ดประจันกันบานก็เพิ่งเคยได้
นี่ครับ
เพิ่งเคยเห็น
เนี่ยครับ
สัมผัสตัวจริงเลยค่ะ
นี่แหละครับเพิ่งเคยได้เจอวันนี้ครั้งแรกเลย
โอ้ย มีแต่คนหล่อๆสมัยหนุ่มๆนี่ไม่ธรรมดาเลยไหม
ผมจะบอกให้นะ ถ้าเอาหลักฐานจริงเดี๋ยวให้ถ่ายข้างหลัง
สาวเยอะแน่เลยใช่ไหมคะ
แล้วสมัยนี้ไม่หล่อแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายข้างหลังเจ็ดประจันบาน
รอแล้วค่ะรออยู่ค่ะ
นี่ให้ถ่ายข้างหลังนี่เจ็ด
รออยู่ค่ะโอ้
อ๋อ นี่เจ็ดประจันบาน
หล่อไปหมดแล้วตอนนี้
เราไปหมดละ
เออ
อ๋อ
FC โดยตรง
สนุก
ขอบพระคุณมากครับก็ตามดูกันอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ถามว่าฟังรู้ไหมไม่
พวกหนู
ไม่
ค่อยรู้อ่ะ
ไม่ค่อยรู้
พวกหนูก็ตามค่ะตามอยู่ถ้าเป็นละแวกภาคอีสานเนี่ย
นี่ของจริง
อีสาน
ก็ตามค่ะ
เจ็ดประจัน
ครับ
ไป
บานเนี่ย
ฟังไม่ค่อยรู้ครับ
ค่ะ
ฟังไม่ค่อยรู้
เพราะพวกผมมาจากภาคกลางกัน
อ๋อค่ะแต่ว่าใจรัก
ใจมันรักนะ
ก็อยากดูอ่ะ
จ้ะใจมันรัก
อยากดู
ฟังไม่รู้แต่อยากมา
ค่ะ
โอ้นี่
สัมภาษณ์
ค่ะ
รักแท้เลยครับผม
ใจเขาอย่างนั้น
รักพัน
เลยต้องมาตามกัน
FC พันแท้เลยรักมากเลย
ไปตามกันเลยใช่ไหมคะ อื
วันนี้มา9 คนนะฮะจริงๆอ่ะ
มา 9 คน
แล้วคะแล้วรถคันเดียวเหรอคะหรือ
9 รถ
ครับ
ว่ารถ
ตู้คันเดียวครับ
รถตู้คัน
อ๋อ
รถ
เดียว
รถตู้คันเดียว
ตู้เบนซ์ใหญ่เลย
อ๋อ
ต้องบอกเว้นนะ
ต้องบอกเลยเยอะ
กูเขาไม่รู้
เอ้าระดับนี้ต้องขับเบนซ์
มาเบนซ์
โอ้ต้อง
แล้ว
ไม่ใช่รถตู้ธรรมดา
รถ ไม่ธรรมดาแล้ว
อ๋อแล้วเตรียมอะไรมาคะเนี่ยเตรียม
มีสองตู้ไงไอ้สีสองหน้าต่าง
กับข้าวอะไรมาด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ฮะ
ไม่ครับซื้อข้าง
หรือว่า
หากินข้างหน้า
หน้าหมด
ซื้อข้างหน้า
กันหมด
อ๋อแล้วพักโรงแรมไหมคะ
หมดโอ้
พักครับ
พักโรงแรมครับ
อืม
พักในเมือง
แล้ว ดูถึงกี่ทุ่มคะเนี่ยอุ๋งอิงออกก็
ก็อุ๋งอิงกลับก็กลับ
อ๋อ
กลับไปพักมัน
อ๋อ
พักที่เ
งั้นน็อก
น็อกเนาะ
<laughs> พักที่เดิม
ดอะมูนนะเดอะบูนเดอะบูน
อ๋อเดอะมูนที่ขอนแก่นนี่นะ
เดอะโม
อ่า
หนูก็เป็นคน
พัก2 คืนแล้ว
หนูเป็นคนขอนแก่นค่ะแต่ว่าไปค้าขายอยู่อุดร
อ๋อ
อุดร
แต่ว่าถ้าละแวกนี้ก็
อุดร
ก็จะมาเรื่อยๆครับมา
จะมาให้กำลังใจการชัยให้กำลังใจอีหลาให้กำลังใจสาวน้อยค่ะเพราะการชัยน้องรัก
อ๋อครับครับครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับที่มา
ค่ะค่ะ
ให้เกียรติสัมภาษณ์
แล้วเผยแพร่
ก็ต้องขอบพระคุณที่ให้หนูสัมภาษณ์
โอ้แต่
ครับผม
เกรงใจเหมือนกันไม่กล้านะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ครับยินดี
นั่ง
เลย
ครับยินดีครับ
นั่งอยู่จะกล้าถามแกเลย
บอกไอ้เจ็ดประจันบานอยู่ตรงไหนเข้ามาได้เลยครับ
เอาไปเลย
โอ
ไป
ไปถาม
้
กรุงเทพทำไมหนูไม่เห็นไป
นะครับ ว่า ทำไมจึงมีสามคนนี้มา
กรุงเทพไม่ค่อยเห็นเลยครับ
ผมไปอยู่ใต้กันครับ
อ๋อม
อ๋อไปอัยู่ใต้
นรวมกันไม่ติดบางที
เดี๋ยว
รวมไม่ได้เนอะ
มันไม่ทัน
ขออนุญาตครับให้สัมภาษณ์ว่าหนึ่งสองสามนั่นมายังไงให้สัมภาษณ์คุณนุ่นด้วยครับ
คนไหนคะ
เนี่ยคุณหัวโต๊ะนั่นแหละ
เนี่ย
อ๋อ
หัวโตว่ามายังไงถึงได้มารวมตัว
เนี่ยสามคนนี้มาเพราะอะไร
อ๋อค่ะ
กันเป็น
เขาสัมภาษณ์
หนู
เกตประจันบาน
แล้ว
สัมภาษณ์แล้ว
ใช่ไหม
เออ
อ่า
เนี่ยที่สามคนมาเนี่ยสัมภาษณ์แล้วเหรอ
ก็ได้ยินไหมล่ะเขาพูดแล้วมาแล้ว
อ่า เขาสัมภาษณ์แล้ว
โอเคโอเคโอเคสัมภาษณ์แล้ว
เขาชอบอุ๋งอิง
ตั้งไงครับถึงได้มารวมตัวกันเป็น ทีมเป็น
เจ็ดประจันบาน
เป็นเพื่อนกันครับ
เกตบาน
เป็นเพื่อน
เป็น
กันเป็นเพื่อน
สมัยเรียนเหรอคะ
เพื่อน
กันในสมัย
สมัยเรียน
สมัยนักเรียนด้วยกัน
เรียนโอ้เพื่อนร่วมรุ่น
เพื่อนร่วมรุ่น ครับ
มาก
แต่แล้ว
ตำรวจทั้งนั้นตำรวจทั้งนั้น
ตำรวจทั้งนั้นหัว
โอ้ตำรวจ
ตำรวจเก่านั้น
ครับ
<laughs> ตำรวจ
ตำรวจ
ครับ
เก่าเหรอคะ
ล้วนๆทุกคน
ครับ
พอเกษียณมา 15 16 ปีทั้งนั้น
ตำรวจ ตำรวจแก่
มาละ
อ๋อ เกษียณแล้วใช่ไหมคะ
เกษียณเนาะ ไม่มีหรอก
แต่บางครั้งอาจจะเปลี่ยนหน้ามากัน
พอดีเป็นประวัติ
ค่ะ
คนโน้นพักคนนี้มาอะไรเงี้ย
โอ้จาก
เพื่อมาให้กำลังใจลูกเนาะ
ใต้มาชอบ ภาคอีสาน
ยังมีอีกเยอะที่จะมา
อ๋อเหรอคะ
ฟัง
อาจจะเปลี่ยน
มารวมตัวกันเยอะ
ไม่รู้เรื่องแต่อยากมาเนาะโอ้โห
ครับ
สุด
ก็
ๆตัวกันมาเยอะ
ยอดสุดยอด
อาหารอีสานอร่อยครับ
ๆค่ะ
โอ้ครับ
อาหารอีสานอร่อยจริงด้วยค่ะ
มีอะไรชอบพิเศษไหมครับ
ลาบครับ
ลาบ
ลาบโอ้โหลาบ
ต้มขม
โอ้
โอ้นี่อร่อยเลยเนี่ย
ต้อง กินเป็นโอ้
เป็นนี่ครับ
ต้มผมนี่เยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมเลยนะผม
ต้มขมข้าวเหนียว
ขอบพระคุณมาก ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคร
ครับผมครับสวัสัดีครับ
บขอบคุณมากครับฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
สัมภาษณ์การชัยสนุกสนุก
ขอบคุณครับ
การชัยเขาต้อนรับดีดี บ้านการชัยที่